ผมต้องขอเล่าย้อนกลับไปในสมัยผมยังอายุได้9ขวบนะครับ ผมเนี่ยอาศัยกันอยู่3คนก็คือผมพ่อกับแม่นะครับบ้านของผมเนี่ยจะเป็นแบบ ห้องเช่านะครับห้องเช่า2ชั้น แบบเป็นแบบชั้นมี10ห้องนะครับผมอยู่ชั้นล่างคือห้องที่2ผมจำได้เลย ผมเนี่ยก็จะเป็นคนที่นิสัยแบบว่าแบบ ติ๋มๆนะครับเป็นคนที่ไม่เกเรนะครับสมัยเด็กเลยนะตอนเด็กๆผมจะไม่เกเรเด็ดขาดเลย แล้วก็พ่อเนี่ยจะสอนให้ สวดมนต์ไหว้พระนะครับก็คือว่าสวด อรหังสัมมา นะโม ไตรสรณคมอะไรเงี้ยแบบ สมาทานศีลห้าอิติปิโสพาหุงมหากายันชินบัญชรนะครับก็จะฝึกอยู่อย่างนี้นะครับตอนเด็กๆผมก็จะเป็นประมาณนี้ แล้ว มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยต้องตื่นไปเรียนตอนประมาณ 7:15 ก็ต้องถึงโรงเรียนแล้วแต่ทีนี้ผมเป็นคนตื่นแบบไม่อยากตื่นเช้าไงด้วยวัยเด็กหลายๆคนก็คงจะเป็นแหละว่าคือไม่อยากตื่นเช้า แต่ผมเนี่ยต้องมาตื่น ตี 5:30 หลังๆมาครับเพราะว่า แม่อยากจะให้ผมใส่บาตร ทำบุญบ้างอะไรเงี้ยผมก็ตอนแรกก็งอแงแหละครับเพราะว่าเราต้องตื่นเช้ามากๆนะครับทั้งที่ว่าเราไม่ชอบตื่น นะครับตื่นเช้ามานั่งรอพระ พอรอพระพอพระเดินมาจะถึงแล้วปุ๊บให้วิ่งมาเรียกพ่อกับแม่มา พ่อกับแม่ผมเนี่ยก็จะทำงานอยู่ในบ้านก็คือว่า พ่อกับแม่ผมจะมีอาชีพขายไก่ทอดนะครับไก่ชุบเกล็ดชุบแป้งทอดสมัยนั้นนะครับก็คือว่าพ่อกับแม่นั่งตีไก่แม่ก็ทำแป้งทำน้ำจิ้มไป พอพระมาใกล้ๆปุ๊บผมก็จะได้วิ่งไปเรียกพ่อเรียกแม่มาแล้ว แล้วเราก็จะใส่บาตรทำอย่างนี้ทุกวันนะครับ แต่ มีช่วงหนึ่งน่าจะเดือนประมาณธันวาคม ผมเนี่ยก็ นั่งรอพระไปเรื่อยครับแล้วก็ใส่ชุดนักเรียนรอไปเลย ก็พระก็เดินมาผมก็มาเรียกตามปกตินะครับ พ่อกับแม่ก็ใส่บาตร พอใส่บาตรเสร็จเนี่ย ผมก็เก็บ โต๊ะเก็บอะไรเงี้ยครับกำลังจะเดินเข้าบ้าน อยู่ๆนะครับผมก็แบบแต่ตังหงิดตังหงิดใจเลยมองไปฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามกับห้องเช่าผมเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนป่าครับต้นแบบต้นสโหนเยอะมาก ต้นสโหนเยอะมากแต่ว่าผมเนี่ยเห็นคนอยู่ในนั้น1คนครับแต่ว่าเขายืนแบบ ยืนตัวแข็งยืนแข็งนิ่งๆเลยแล้วก็มองมาที่ผมแต่ว่าคือแบบ ผมเห็นไม่ชัดอะคือมันต้นไม้มันบังแต่ผมจำได้เลยคือเขาใส่เสื้อ เป็นเหมือนลายสก๊อตนะครับแล้วก็กางเกง3ส่วน เขายืนมองผมนิ่งๆแข็งๆนะครับ แต่ผมก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าเอ้ยใครวะอยู่ดีมองเราแบบตอนนั้นแก๊งจับเด็กกำลังดัง ผมเนี่ยก็กลัวก็เลยวิ่งเข้าบ้านไป พอวิ่งเข้าบ้านเสร็จปุ๊บผมก็ไปโรงเรียนตามปกติแบบเตรียมตัวกินข้าวตอนเด็กผมชอบกินโจ๊กมากแม่ทำโจ๊กให้กินตอนเช้านะครับกินเสร็จก็บางทีก็ไข่เจียวไข่ดาวบางวันก็ไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือตามปกติ แล้วพอมาอีกวันปุ๊บผมก็มารอพระเหมือนเดิม ผมก็มานั่งรอประมาณ ตี 5:30 ของทุกวันนะแทบทุกวันเลย ตี 5:30 ผมก็มานั่งรอ แล้วลุงคนหนึ่งเนี่ยที่ผมจำได้สนิทขึ้นใจเลยคือมีลุงคนหนึ่งนะครับ ปั่นจักรยานมา ปั่นมาช้าๆช้าๆช้าๆแล้วเขาก็ค่อยๆหันหน้ามาที่ผมแบบ เหมือนคนค่อยๆหันเหมือนหุ่นยนต์อะค่อยๆหัน ผมก็นั่งงง ตอนแรกก็งงนะแล้วเขาก็ยิ้ม แล้วผมก็ยิ้มแล้วก็พยักหน้ากับเขาเหมือนแบบแสดงความเคารพกับเขาอะไรเงี้ย อ่ะผมก็เคารพเขาปุ๊บ แล้วเขาก็หันหน้ากลับไปช้าๆช้าๆช้าๆ และแกก็ปั่นจักรยานไปจนพ้นโค้งไปเลย แล้วพระก็เดินมา ก็จะเป็นอยู่อีหลอบนี้นะครับทุกวันนะครับเป็นทุกวันเลย จนที่ว่าไป ประมาณใกล้ๆจะปิดเทอมเดือนมีนา ประมาณกุมภามีนาเนี่ยแหละถ้าจำไม่ผิดนะครับใกล้จะปิดเทอมจะขึ้นกำลังจะขึ้นป.4 ผมเนี่ยก็มานั่งรอ แล้วมีวันหนึ่งนะครับ ลุงคนเดิมเนี่ยแกก็ขับรถมา คือปกติที่ผ่านมาแกขับมาทุกวันนะครับแกก็ยิ้มแต่ว่าคราวเนี้ยรอบเนี้ยแกขับมา แกขับจักรยานมาเรื่อยๆแต่แกไม่มองหน้าผมแล้วคราวนี้แกจะหันหน้าไปทางอื่น หันหน้าไปทางป่าสโหนครับต้นป่าสโหนที่ผมเนี่ยเห็นคนใส่เสื้อลายสก๊อตกางเกงสามส่วนนะครับ ก็คือหันหน้าไปทางนู้น คือผมเห็นแล้วผมพยายามจะแบบจะทักลุงเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็ไม่ทักอยู่ดีก็ไม่พูดเป็นอะไรก็ไม่รู้ แล้วลุงเขาก็ปั่นไปเรื่อยๆ ปั่นไปช้าๆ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  แล้วแกก็พ้นโค้งไปเหมือนเดิม แล้วหลังจากนั้นประมาณสัก10 นาทีพระแกก็เดินมาคือมารอรับ ของใส่บาตรจากเรานะครับ แล้วพอมาอีกวันหนึ่งเนี่ย เรื่องราวเนี่ยแปลกประหลาดก็คือวันนี้นะครับคือผมเนี่ยมานั่งรอ พระตามปกติเลย แต่ว่าลุงคนเดิมนะครับ ปั่นจักรยานมาอีกแล้ว เขาปั่นจักรยานมาเรื่อยๆเรื่อยๆช้าๆช้าๆ แล้วเขาก็ค่อยๆหันหน้ามา แต่สิ่งที่ผมตกใจมากๆเลยนะครับคือ หน้าของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยเลือด ครับแล้วตาข้างหนึ่งมัน เกือบจะถลนนะครับแต่มันไม่ถลน แล้วเนี่ยหนังตามันแบบเป็นรอยถลอกครับเปิดไปหมดเลยแล้วเลือดเต็มหน้าอยู่ข้างเดียว แล้วปากเขาเนี่ยฉีกถึงหู แล้วผมเห็นผม อยากจะร้องนะครับคือมันร้องไม่ออกครับเพราะว่าด้วยความวัยเด็กอ่ะ ผมร้องไม่ออกทำอะไรไม่ถูกเลย แล้วเขาก็ยิ้มให้ จากนั้นนะครับผมร้องไม่ออกก็จริงผมวิ่งเข้าไปบ้านทันทีเลย แล้วก็ไปบอกพ่อกับแม่ว่า แบบพ่อแม่ เมื่อกี้หนูเห็นผีเมื่อกี้ใครมาไม่รู้อมเห็นไปหมดเลย แบบปั่นจักรยานมาอยู่แบบเลือดเต็มหน้าเต็มตาเลยตาจะถลนออกมาอยู่แล้วเนี่ยคำพูดเนี้ยผมจำได้ผมบอกพ่อกับแม่อย่างเงี้ย แล้วพ่อกับแม่ผมก็บอกให้ผมเนี่ยใส่บาตรเสร็จก็แผ่เมตตาให้เขาเขาอยากให้เราเห็นเพราะเขาอยากจะขอบุญจากเรา ให้ใส่บาตรเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มากรวดน้ำที่บ้านนี่คือ quest เพิ่มเติมกับผมคือการกรวดน้ำนะครับเพราะปกติผมจะใส่บาตรเสร็จผมก็จะไปอาบน้ำกินข้าวไปโรงเรียนแต่รอบนี้คือตั้งแต่เห็นตาลุงคนนี้นะครับ ผมก็ต้องใส่บาตร เสร็จ แล้วก็มากรวดน้ำ นะครับอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ไปโรงเรียน ผมก็จะทำแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันอีหรอบเดิมนะครับผมจำขึ้นใจได้เลยว่า บทสวดเมตตาผมก็จะคิดขึ้นมาก็คือว่าขอแบ่งบุญนี้ให้กับสัมภเวสีสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มาให้ข้าพเจ้าได้เห็นเทวดานางฟ้าขอให้ท่านได้รับบุญจากข้าพเจ้าคือตอนนั้นในวัยเด็กอ่ะผมก็จะท่องประมาณนี้แหละตามภาษาของเราแบบเราคิดอะไรได้เราก็ท่องออกไปขอแค่ว่าตามความเชื่อจากที่พ่อแม่ปลูกฝังมาขอให้เขาได้รับก็พอนะครับ ก็คือว่า แล้วผมก็นึกไปถึงหน้าตาลุงคนนั้นนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ย ช่วงหนึ่งเนี่ยผมไม่กล้าออกไปนั่งรอพระอีกเลย คือช่วงหนึ่งเลยครับว่าผมไม่รอพระไม่ออกไปข้างนอกบ้านคือเราจะอยู่ในบ้านให้พ่อกับแม่ไปดูพระเอา เราก็ทำเป็นไม่สบายแกล้งนู่นแกล้งนั่นแกล้งนี่สารพัดเลยนะครับ จนที่ว่าผม แบบ มีจิตใจที่แข็งขึ้นอ่ะ ผมถึงจะไปรอพระ เพื่อที่จะใส่บาตรต่อ แล้วพระก็เดินมารับของใส่บาตรจากเรา หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นตาลุงคนนั้นอีกเลย